จ้าสาวแล้วก็เจ้าบ่าวนะครับผมเพราะว่างานมื้อนี้เป็นงานสมสู่นะครับ เจ้าสาวก็
สู้ <laughs> สมสู้หยังเว้าดีๆเด้อ
ฮะ โอ้ยสมรส
เตี้ย
อันเดียวกันล่ะ
แม่หนูเลียมแล้วบอกว่า
ว่างใดอ่ะ
แม่แดงถ้าให้ปุ๊กหอมน้องเต้ถือปรับเด้อจ่า2 เท่า
โอ้นั่น เมียหนูเหลี่ยมอีแม่เพิ่นเนี่ยนะ
เออ
คุยกล้าหอมที่บัดนี้
นั่นเดียวดีบ่ดีเจ้าถือปลาพร้อมนะเอาที่เจ้าหอมข่อยเอา
สองเท่านี่เอา1,000ถ้าเป็นสองเท่ากับ2,000
เอามาพรุ่งนี้วันพระแถมมาคืนแถม
วันนี้คุณทำบุญหรือยัง
มันคือพพยอมแต่
ก็คือย่ำที่ฝังลูกนิมิตไทยใหญ่
บัดนี้คุณทำบุญหรือยังวันนี้บัตรราคา119คะแนน ทำบุญอยู่ที่ธนาคารกสิกรไทย อภิรดียุวนเนา
เอาแบบหนังพีเรียดไหมเย้หนังละครพีเรียดแบบย้อนยุคจักหน่อยเจ้าสารภาพรักกับพระเอก
แมน
เอ
แบบยุค90น่ะนะ
อยุค90นั่นสิแม่เย้
ตู้ข่อยเกิดบ่ทัน เอา
ละครพีเรียดเอา
เดี๋ยวข่อยเอาตั้งออกให้
คุณเท้า
เอาคุณเท้าจังไดเจ้าแม่
คุณเท้าอีกแล้ว คุณพระสะดอกคุณพระจะมาคุณเท้าจากไหน
บ่ได้เข้าโรงเรียนถึง
ฉันคันอื่นนั่งครับ
มันไม่ได้เข้าโรงเรียนคุณ
ฉันว่าเลยดิ
นี่คุณพระนี่ออกหลวงคุณพระนี่
คุณพระ
แม่น
นั่น เจ้าน่ะเป็นคุณเท่า
คุณพระ หม่อมฉันนี้ขอแต่งงานกับคุณพระได้ไหม
ตะบู
ในเมื่อเราก็มาหากันได้เป็นเวลาชั่วคืนชั่วนาน คุณพระมีความรู้สึกอย่างไรกับหม่อมฉัน
ขี้เดียด นั่นไปว่าแล้ว
นี่เจ้า ขอให้เจ้านะ อย่าห่วงอย่าใยนะ
เราก็จะไปส่งหนาเม่นเถอะเย้ย
ฮะ เอาเดี๋ยว
เป็นคุณยังไงบุ
ฮะ
ตายแล้ว
เอาไปเอาไป
คุณพระทำไมพูดอย่างนี้กับหม่อมฉันหม่อมฉันน่ากลัวบอกฉันยัง คุณพระไม่น่าจะพูดกับหนูอย่างนี้เลย
เอา อย่าห่วง
แต่ว่าณบริเวณนี้มีเราแค่สองคนคุณพระอยากจะทัก
เพียนั่งตาเป็นหาบอยู่เพียสองคนจังไหน
พวกข่อยนี่นั่งหอสาม
ชูเป็นก้อนหิน
โอเตียก้อนหินสนะ
อาจจะปาก
คุณพระอยากจะทำอะไรหม่อมฉันวันนี้หม่อมฉันยอมทั้งสิ้นเลย
แม่มนบอกว่าปุ๊กปุ๊กห้ามหอมพระเอกเต้เด้อคอยปรับเด้อเต้
เอาเจ้าก็ได้ถือปรับลายได้บ่เนี่ย
เอาแล้วเดี๋ยวนี้แม่แดงแล้วงงเลย
ว่ามาไหน
น่าจะเห็นฉันหอมแก้มคุณพระเมีย
เอาจังสี่ถ้ามาว่างเป็นจังสี่เปียง
อะไร
ตอนนี้เพิ่นอันแม่แดงเราให้1,000ให้หอมพระเอกเต้เนาะมีผู้ใดสิคัดค้านแบบว่าจ้างบ่ให้หอมพระเอกเต้สิ
เอ อจังสี่นะแม่นี่ถ้าบอกว่าห้ามฉันห้ามฉันแม่
เออ เออ
บ่มีผู้ใดเก๋ทับแม่แดงเลย
เออเนาะ ตอนนี้ฮ้อนน้ำได้เอ่ย
ขันไม่หอมกับมาที่จะ15 ใบก็ได้
เออตอนนี้ฮ้อนน้ำได้เนาะ
ตอนนี้หอมคือ10 ใบ
ใช่แล้ว
ไม่หอมเนี่ยยังไม่มีสักใบเลย
ใช่แล้ว
ใช่ไหมครับคุณพระ
พวกเป็นตาเล็ดตนก็มูเป็นพระเอกเตะบัดนี้บ่มีสิทธิ์คัดค้านหยังเลย
กูจิยอมมันออกน้ำข้ามือเลยหรอก็เอาซื้อ
ปาด เป็นตาย่านเด้อบัดนี้
บอกแม่มนนะผู้ละเท่าไหร่ก็ว่ามา เอาสิคุณพระแต่ว่าวันนี้แม่มนเลี้ยงข้าวเราแล้วนะ ว่าไงคุณพระแต่ตอนนี้คือหอมนี่คือนำ10 คะแนนแล้วนะคุณพระ
เอาเลยครับ
ว้ายเอาเลยครับ
ไม่เป็นยอมแพ้แล้ว
เป็นไงครับแม่หนูเรียมเป็นไงครับแม่มน เพราะว่าเขา
เราคอมเมนต์อีกเนี่ย
ให้โอกาส10 วิ
เอาเบาต่อไปเบาต่อไปเบาในบทต่อไป
วันนี้หม่อมฉันก็ไม่มีอะไรมากแค่หม่อมฉันผ่านมาและมีผลไม้มาฝาก คุณพระด้วยค่ะ
ไม่ยังก่อน
ผลไม้
ไม่ยังก่อนไม่หมากยัง
ผลไม้อะไรเหรอ
อ๋อตอนนี้ผลไม้ที่กำลังขึ้นชื่อและก็ช่วงนี้ราคาแพงมากหม่อมฉันเลยซื้ออินทผลัมมา
อินทผลัม
ใช่
โอ้ยมันแพงบอกได้ภาษาอินทผลัม
150อีภาคมึง หรือคุณพระอยากจะกินผลไม้แบบว่าแพงๆที่สุดในประเทศเรา ทุเรียนภูเขาไฟค่ะ หม่อมฉันไปหาอยู่ที่ภูเขาไฟไหนก็ไม่มี แต่ตอนนี้หม่อมฉันว่ามีที่เดียวที่หม่อมฉันอยากจะไป
ที่ไหนครับ
ศรีสะเกษ แต่ตอนนี้หม่อมฉันไปไม่ได้หม่อมฉันกลัว คุณพระ ช่วยกอดหนูได้ไหมหนูสั่นมากเลย ว่าไง
คอมเมนต์มายัง
อ่านเมนต์กันอ่ะ
คอมเมนต์มาแล้วบ่
คอมเมนต์ ยัง
ถ้านั้นหนูนับ9แล้วนะ ถ้าถึงศูนย์ตอนไหนหนูหอมแก้มเลยนะ
แม่แดงแล้วฝากไปถึงแม่ม่น ว่าบ้านฮักสะดิ่งอยากถูกทับพนะเซียวม่นพนะเพิ่นว่า
เอาสิสองเสี่ยวสายเสี่ยวที่กำลังเกทับกัน ไม่รู้ว่าจะออกทางไหนนะคะ8แล้วนะคะ
โตะโตะโตะ
เฮ้ยมึงหยุดมึงนั่งอยู่พุ่น
ปกติห่าวเพราะมันง่วงออกไหมอันนี้กระได
มือนี่เธอกับอีชนอีกสินำกันมัดขึ้นเลยก็ซื่อ
ถ้าจะยกของไม่ให้เขาขึ้น
ให้เย่วายกะวายทลาดตอนนี้มันเป็นเรื่องของใหญ่
ความสุขกันเป็นของเย่สติ
คุณพระเจ้าค่ะ
พูดอ่ะว่าอย่าบ่ายตำหลาย
หม่อมฉันเห็นนิ้วมือเห็นแขนของคุณพระหม่อมฉันอดไม่ไหวแล้วล่ะเพคะ เพราะว่าตอนนี้เรานับถึง8แล้วค่ะหม่อมฉันนับถึง8แล้วค่ะ แม่มนว่ายังไงคะ โอ้ย หม่อมฉันกลัวอดใจไม่ไหวจังเลย
คือว่ามีเสียงตอบรับจากผู้ฝ่ายค้าน ว่าหลอดเลยฝ่ายรัฐบาล
หม่อมฉันนับ7แล้วนะ
เสียงเซ็กซี่ก็นั่น
หม่อมฉันนับ7แล้วนะ
ตาหักแท้คือจะการ์ตูนนี่ล่ะ
โอ้ยจะ6แล้วนะ6แล้วนะหม่อมฉัน
นับไป
พร้อม
เสียวนะพระเอกเต้
เสียว
ฉันเขินฉันเหลือเกิน หม่อมฉันไม่อยากมองหน้าหมอหม่อมฉันไม่อยากมองหน้าคุณพระเลย
พระเอกเสียวหอมนางเอกแล้วนางเอกเสียวไปอีกแล้ว
มองหน้าพระเอกมองหน้าคุณพระยามใดหม่อมฉันเป็นรู้สึก กระวนกระวายกระปี้กระป่นในชีวิตของหม่อมฉัน
กับพี่กับปนไปว่าอย่างว่า
ความดันขึ้นมาเนาะ
เสด็จพี่ไม่ต้องพูดก็ได้หม่อมฉันคืด
คิดหยังอ่ะ
โอ้ตายแล้วนางเอก
หม่อมฉันนับห้าแล้วนะ
อุ้ยหาแล้ว
หาแล้วหาแล้ว
หม่อมฉันอยู่ไม่ได้แล้วคันคายไปหมดเลย
อย่าเก่าลงตำปะนะกันขั้นกระไดคนหลายๆกระได
คันไหนก็คันนั่นแหละ ถ้าคันตุ้มม่องมาเกาจนส้นศอกมันจะเซาคันเหรอ
เออ
หม่อมฉันหยิกด้วย หม่อมฉันไม่ได้เกาเฉยๆหม่อมฉันหยิกด้วย
นี่ถอนเล่นซะเลย
อันนั้นทำอะไร
ถอนมันเล่นซะเลย สี่แล้วนะ
เอา มอขาแล้วปะดิ
สี่แล้ว
แม่แดงว่านับโดนๆแม่แดงแล้วว่า
คุณพระให้ฉันสี่ไหม
มาอุบาทแท้สู
สี่แล้วแม่กับสี่ตลอด
นางเอกนางเรียกนี่มาอุบาทแท้
ถ้าคุณพระให้ฉันสี่ฉันก็จะสี่แล้วนะ
แล้วบางทาเพิ่นอายด้วยล่ะเป็นตะยันลงหวยดีแท้ มาดู
เสียน้ำลายเนี่ยเสียน้ำลายเนี่ยหนูละเหี่ย
อุ้ย
หม่อมฉันจะอมรึดอมรึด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  หม่อมฉันเห็นเด็ดพี่ เหมือนมะผีผวนเลย
คิดฮอดบ้านแท้เนาะ
ไม่ไกลหรอกชัยภูมินี่เอง
นั่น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 แม่ม่นว่าเฮา1,010 บาทแล้วเด้อ เฮา1,010 บาทเอา
มาจะใส่อีก
แม่เพิ่นคือแซงเฮาล่ะแม่
1,010 บาทใส่
ไฟข้านร้อนไฟขานแล้ว1,010 บาทเลยเด้อปะนี่
ซื้อใบติ
ฮะ
โอนไป
แล้วจ้างบ่ให้หอมแต่ว่าท่านได้เว้าอยู่ได้ล่ะเฮ้
โอนหรือยัง
ยัง
สี่แล้วนะ
แม่มนแม่มน แม่มนโอนไปแม่
คุณพระ ก็คือหนูก็ไม่ถนัดสีอะไร
ไม่ค่ะแม่มนแล้วโอนปุ๊บนี่แล้วชนะเฮาได้แม่เจ้าบ่ได้หอมเพิ่นได้แม่
โอ้ยสักตัวแตกป่ะดีนักอีก
กดดันไง คุณพระ
โอ้ย โอ้ยหมูออกคอก
สามแล้วนะ
สามแล้ว
แม่หนูเรียมแล้วว่าจังสี่ล่ะ
ว่าอย่างอีก
ที่บ่ให้หอมข่อยย่านลูกข่อยหากจ้า
ว่าคักแต่แม่
แม่บัดนี้
ยังไงก็ช่างเพราะว่ากฎก็คือกฎกติกาก็คือกติกา
โอ้ย
เพราะว่าแม่แดงเหมาบัตรมา10 ใบให้ปุ๊กลุกหอมแก้มคุณพระ แม่มนกับแม่หนูเลี่ยมน่ะลีลาอยู่นั่นแหละ
แม่มนบอกว่าจ้างบอกให้หอมจ้ะ
เท่าไหร่คะ
1,010 บาท
1,010โอนหรือยังคะ
ยังค่ะ
เอา43แล้วค่ะรออะไรอยู่
<laughs>
บรรยากาศมาให้สิใหญ่เพลงไหม
สู้กับไพ่เลี่ยตีละไพ่เลี่ยคามกู
เอา
พายเรือ
มาเอา เก็บดอกบัว
คุณอุ้ยคุณพระ ในคลองน้ำแม่น้ำเราเนี่ยยังมีตัวเหี้ยมันลอยน้ำมาอยู่เหรอคะ
มุกกูบอกว่ากูเป็นเลี่ยนแล้วบอกกูเป็นเฮีย
โอ้ย
กูที่ขาบข้อมึงทีนี่
มองดูแล้วมันไม่ใช่เหี้ยค่ะ
มันคืออะไร
มันตัวอะไร
จระเข้
โอ้
ไอ้จระเข้
คุณพระหนูกลัว
ไอ้
โอ้โอ้
โอ้ย
หนูกลัว
กูขี้เดียด
3หรือยัง
สามแล้ว
2สิคุณพระ
นั่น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 หัวใจสีเขียวบอกว่า10ใบห้ามหอม
ก็ช่างค่ะเสมออยู่ค่ะ
เสมออยู่ติ
เอาเปิดไป20ใบเลยได้ไหม
ยังค่ะของแม่มนโอนหรือยัง
เออเนาะถ้ายังไม่มนก็ถ้ายังไม่โอน
พี่หัวใจสีเขียวโอนหรือยัง2แล้วนะ รอยืนยัน
เนี่ย ขอบคุณแม่ฮักน้องนีน่าแม่จันหอมเหมาบัตร10ใบส่งสลิปทางเพจเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้ร่วมไม่ได้ที
ไม่นะคุณพระ อันนี้ไม่ได้นะคะคุณพระ2แล้วนะคุณพระ
ส่วนตัวน้องเต้ทางไหนคะ
ส่วนตัวน้องเต้ก็คือทางลาดยางและยางบักตอย ธนาคารน้องเต้เลยได้ไหม
เดี๋ยวจะมีคนพิมพ์ธนาคารน้องเต้เข้าไปในแชทให้นะคะ
ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงไทย 410043
ของเจ้าตอนนั้นน่ะ
ของเจ้าของกับว่า
ธนาคารเจ้าตอนนั้นน่ะ
โอ้ยคุณพาหนูกลัวมาก
นั่นเดี๋ยวหัวใจสีเขียวว่าโอนแล้ว10ใบตอนนี้เราเสมอกัน
เสมอกัน
ยังมีสิทธิ์50 50
แม่แดง
แต่ยังมีสิทธิ์ได้หอมอยู่
แม่แดงหนูไหว้ก็ไหว้เถอะเอาอีกสัก5ใบได้ไหม
เจ้าก็เอิดผู้อื่นนะแม่ซอยเจ้าแม่จะเอิดถ้าแม่แดงไหล
ผู้ใดมันคือว่าไม่แม่กูแม่กูยืม
แม่แอน
แม่แอน USA ดูอยู่ไหม
มันไม่แม่นะมูยืมแม่มูตัวทีบละ
นางเอกน้อยเจ้าเด้
พี่รูปทองพี่รูปทอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้แม่มนการันตีเรียบร้อยแล้วแม่มนว่าไม่ต้องย่านเดี๋ยวโอนจ้าตอนนี้แม่ทีมพระเอกเต้อยู่ที่20ครับ40ใบ
กินขาดครับเมิดชี จำ
เจ้าตอนนี้เจ้าอยู่10ใบนี่ได้เอื้อย
เจ้าหมดชีแล้วเนี่ยนอกจากว่าแม่แดงสิโอนมาเติมอีกถ้าแม่แดงบ่โอนมาเติมขึ้นแล้วไปเลยนะ
ตอนนี้คือ20ต่อ10
20ต่อ10เครื่องต่อเครื่องกันเด้ แม่ขั้นหอมข่อยได้หอมเลยเอามา
ไอ้นี่ได้มาค้างนี่ก็ได้
เออแม่แดงโอนสู่โอนแล้ว250เออของเขาเป็น1,250
เป็นได้
เดี๋ยวอันส่วนตัวหาลอยนี่โอนใส่ใส่นอนนี่เนาะแต่ว่ากันจะโอนเขากองกลางจะโอนใส่หัวหน้าแล้วข่อยบ้านไอ้ยี่หลีเนี่ย อีหลีนี่แม่หนูบายกระบายเถอะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอนให้เจ้า
โอนให้ใช้
ส่วนตัวเจ้า
ส่วนตัวปุ๊กลุกแม่โอนตั้งหาก
ขอบคุณหลายๆแต่ว่าขึ้นน้ำน่ะนะขนาดลอยนะไม่ได้ขึ้นน้ำหอมแก้มเนี่ย อันหัวหน้าเขากันเขาเนี่ยมิดอิ่มจิ้มเนี่ยปันปิงเขา
500พูดร้อยพูดดีแล้วแม่แดง
ตอนนี้ เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ทางไฟของแม่อสมจากคะแนนครับจากใบ12
ตอนนี้12ใบของแม่อสม
12
เหลืออีก8
20
ต่อ20
อุ้ยอีก8นึงไหม
ตายบ่บาท
ของเจ้าเจ้าโจกใส่เองเลยเอื้อย โจกใส่เองเลยอีก8ใบ
แต่หมู่บ้านกูกับไรสดซื้อผ้าห่มอีผักมึง
เฮ็ดยังมาดิ
อ่อนว่อน
โอ้ยอันเก่าอ่ะละ
อ่อนว่อนอ่อนว่อนพี่น้อง
ตัวกับตัวใช้พระเอกเนาะ
แม่จ๋า
อ่อนว่อนเพื่อน
เมื่อกี้เกือบจะได้แล้วนะ
ตีเศร้าๆเนี่ยอาจารย์
เมื่อกี้เกือบจะได้แล้ว ลองไปฟ้าไปฟ้า แม่ บอเพิ่นก็ให้มาหันเด
บ่แม่นเพิ่นก็ไล่ออกอีก
อีกจังหน่อยเพิ่นสิไล่อยู่
เพิ่นก็ให้มาหันเด12ใบ
เออโอ้ยเนาะตาลิตนเนาะ
แต่ตอนนี้แพ้เขาอยู่ 8คันมีคนโอนให้อีก8ใบ
เออ จังสีเสมอ
ก็สิเสมอ
แล้วก็มี 50 50 ถูกต้อง
ก็สิได้แข่งกันใหม่
เออ
แต่ว่าก็สิสู้แม่ม่อนก็บ่ได้แม่หนูเพี้ยนก็บ่ได้
พี่เท่
เออ
พี่เทก็บ่ได้เจ้าใหญ่โคตรใหญ่เฮา
แม่หนูเหลี่ยม เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
เฮ็ดจังไดน้อเนาะ
เอาดนตรีเศร้าๆได้อาจารย์
แม่ม่วนว่าอย่าไปบายเขาลูก
โอ้ยมันบ่เปื่อยดอกแม่ เป็นอย่างชีวิตของฉันคือลั่นทด
โอ้ก็เศร้าคักจ้าบัดนี้เอาแบบนี้ละเออ
ไห้เลยไห้น้ำเอาน้ำตา
เฮ้ย
กั้นน้ำตาออกมา
น้ำตากูยังอยู่มอมอนี่ได้จน
ก็ได้ยินข่าวว่าไปบ้านตะกี้ซับล้ำกับไปเฮ็ดร้านก๋วยเตี๋ยวก็เจ๊ง
ไปเฮ็ดร้านก๋วยเตี๋ยวก็เก่ง
เออ
เฮ็ดร้านสุกี้ก็เก่ง
พี่น้องเอ้ยตัวสีไปบ้านยายปุกมื้อนั้นไปเฮ็ดหม้อก๋วยเตี๋ยวความปิ้นความงาอยู่เนี้ยบ่ได้ขายเนาะ
บ่ได้ขาย
นี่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 ผู้ที่ซอย
เจ๊งอีหลีติไผล่ะ
ผู้ที่ซอยเจ้ามาแล้วเอ้ยพี่อัมสเตอร์ดัม
นี่
นั่น
ซอยจังใด พี่ดำสิซอยอีหยังฉันใด
เอาจากลาหาเพิ่นซอยหาเพิ่นให้ได้หอม ถ้าเพิ่นฟังก่อน
แล้วว่าเป็นอย่างปุกลูกพี่ดำแล้วมา
บ่ได้หอมแก้มพระเอก แพ้เขาเจ้า เหลืออยู่8คะแนนหนึ่งก็เสมอ
เรียกตั้งผู้ใหญ่บ้านนี่มันโอ้ย
ซื้อบัตรที่หามึง ตอนนี้บ้านพระเอกเต้นี่20 บาท
เออ
ส่วนพวกลูกน่ะ112 บาท
เออ
ขาดอยู่8 บาทสิเสมอเขา
เพื่อบ้านฮักพระเอกเต้ตื้มมาอีก5 ใบเจ้าแพ้นอกเลยเด้นี่
ถ้าหนูได้ชนะพระเอกเต้หนูจะได้หอมแก้มพระเอกเต้ แต่ตอนนี้หนูนำก้นเขาหนูไม่ได้หอมดอก
ไม่ได้หอมดอก
แมน
พ่อพ่อแม่แม่ FC ใครก็ได้ บ้านฮักน้องนีน่าโอนมาให้หนูได้ไหม10 ใบนั้น
โอ้ยแต่นี่ตัวเนาะ
บอกเหตุผลว่าเป็นอย่างที่อยากหอม
เออแม่นอยู่
บอกไป
เหตุผลเรียกหอมก็คือความใฝ่ฝัน
โอ้ย
แม่แดง มอบความใฝ่ฝันเมื่อกี้ฉันน่าจะนับเร็วกว่านี้
เออ ช่วงนี้เป็นช่วงสานฝัน
แสดงว่าเล่นตัว
วันนี้ที่รอคอย
เออวันนี้ที่รอคอย
มาถึงแล้ว
เอาเจ้าคือบ่อน
แต่ว่ากับเบิดซิด
เจ้าว่าอันเอลลี่น่ะเพิ่นบัดไปฟังพระเอกเต้ได้บ่นี่เพิ่นไปทางพระเอกเต้พุ่นเด้
น้องเอลี บริตนเยติลา
เออ
เยเหตุกับเพชรลำเพื่อนมาสู่มือนี่บ่มีหยัง
เออ
จุดไฟฝันนี่คืออยากหอมแก้มเขา